หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา ขอเสนอ ตำราสมุดข่อยวัดเจริญพจน์สู่การเรียนรู้ในชุมชน ตอนที่ ห้า ตำรับยาแก้ฝีดาษ ขนานที่หนึ่ง
วัดเจริญพจน์เป็นวัดราษฎร์ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลมาบกราด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ได้รับการตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งวัดเจริญพจน์มีเสนาสนะที่สำคัญ ได้แก่ อุโบสถไม้ มีขนาดกว้าง ห้า เมตร ยาว สิบสี่ เมตร ใต้ถุนโล่ง ซึ่งผูกพัทธสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีอดีตเจ้าอาวาสที่สำคัญ เช่น พระครูวิมลวรพจน์ หลวงปู่จันทร์ พระครูศรีราจารวัตร หลวงปู่ถนอม ปัจจุบันวัดเจริญพจน์มีพระครูสุทธิบุญญากร ผลแสง ผาสุกวาโส เป็นเจ้าอาวาส อุโบสถไม้ของวัดเจริญพจน์นั้น ปรากฏในคำขวัญของอำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาที่ว่า
นามสามีหญิงกล้า กล้วยน้ำว้าเลิศรส เจริญพจน์โบสถ์ไม้ งามวิไลผ้าทอมือ เลื่องลือศิลปิน ถิ่นนี้พระทองคำ
สมุดข่อยหรือสมุดไทย เป็นสมุดเอกสารตัวเขียนแบบพับ ที่เคยนิยมใช้ในวัฒนธรรมพุทธ ส่วนใหญ่ทำมาจากข่อย โดยไม่เย็บเล่มเหมือนหนังสือตะวันตก แต่จะพับรวมกันแบบรอยพับ สมุดข่อยอาจทำจากกระดาษสีดำ เรียกว่าสมุดไทยดำ หรือกระดาษขาว เรียกว่าสมุดไทยขาว การใช้สมุดข่อยในประเทศไทยสามารถสืบไปได้ถึงสมัยอยุธยา ส่วนใหญ่มักใช้เขียนตำราทางโลก เช่น พระราชพงศาวดาร เอกสารทางกฎหมาย และงานวรรณกรรม
จากงานวิจัยการศึกษาอิสระทางการสอนภาษาและวรรณคดีไทย หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา เรื่องการสร้างหนังสืออ่านเพิ่มเติมจากตำรายาสมุดข่อยวัดเจริญพรต สำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านเจริญผล อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ได้พบตำรับยาสมุดข่อยวัดเจริญพจน์จำนวนสองเล่ม ประกอบไปด้วยตำรับยามากมายหลายขนาน ในวันนี้จะขอนำเสนอ ตำรับยาสมุดข่อยวัดเจริญพจน์ ตำรับยาแก้ฝีดาษขนานที่หนึ่ง ฝีดาษหรือไข้ทรพิษ เป็นโรคติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ผู้ป่วยจะมีผิวหนังเป็นตุ่มพุพอง มีไข้และอาเจียน สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนไข้ทรพิษ ตำรับยาแก้ฝีดาษขนานที่หนึ่ง ตำรับยาสมุดข่อยวัดเจริญพจน์ ได้กล่าวถึงตำรับยาแก้ฝีดาษขนานที่หนึ่งเอาไว้ดังนี้ ขนานหนึ่ง เอาลูกในมะขามหนึ่ง ครั่งหนึ่ง หญ้าดำหนึ่ง ฝิ่นหนึ่ง แช่น้ำหยอดแล ในตำรับยาแก้ฝีดาษขนานที่หนึ่งนะครับ จะพบตัวยาในตำรับยาแก้ฝีดาษขนานที่หนึ่ง จำนวนสี่ชนิด ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ลูกในมะขาม สอง ครั่ง สาม หญ้านางดำ และ สี่ ฝิ่น ใช้วิธีการปรุงยาคือแช่น้ำนะครับ และมีวิธีการใช้คือใช้หยอดนะครับ มาทำความรู้จักกับตัวยาในตำรับยาแก้ฝีดาษขนานที่หนึ่งกันนะครับ
หนึ่ง มะขาม ลักษณะวิสัย เป็นไม้ยืนต้น ลักษณะเด่น ใบเรียงสลับ ใบประกอบแบบขนนก ชั้นเดี่ยวปลายคู่ ใบย่อย รูปขอบขนาน ปลายใบมน ขอบใบเรียว ดอกเดี่ยวหรือดอกช่อ ออกตามซอกใบและปลายกิ่ง ผลฝักยาว เปลือกหนา แข็ง เปราะ สีน้ำตาล สรรพคุณ เมล็ด สำหรับการถ่ายพยาธิตัวกลม พยาธิเส้นด้าย ใบ ขับเสมหะ แก่น ขับโลหิต เนื้อ เป็นยาระบาย ขับเสมหะ แก้ไอค่ะ
สอง ครั่ง ลักษณะวิสัยครั่งนั้นเป็นสัตว์แมลงชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะเด่นเป็นก้อนแข็งสีน้ำตาลแดงมีรูปร่างเป็นปมตะปุ่มตะป่ำติดกันตามความยาวของกิ่งไม้ที่มีรังของครั่งเกาะอยู่ ครั่งไม่มีกลิ่น มีรสฝาด สรรพคุณนั้นตำรับยาไทยใช้รับประทานแก้ไอ แก้ข้อหัก ส้น แพทย์แผนโบราณตามชนบทใช้รับประทานบำรุงเลือด ขับเสมหะ แก้ท้องร่วง แก้บิด และตกแต่งสียาให้เป็นสีชมพู และใช้ย้อมสีอาหารได้ ครั่งดิบนั้นใช้บำรุงเลือด แก้ท้องร่วงท้องเสีย แก้บิด ครั่งจากต้นก้ามปูรสฝาด แก้ไอ แก้ข้อหัก ส้น ครั่งทั่วไปรสฝาด บำรุงโลหิต ห้ามเสมหะ คุมอาจม แก้ท้องร่วงและท้องเสียครับ
สาม หญ้านางดำ ลักษณะวิสัย เป็นไม้เลื้อย ลักษณะเด่น ใบเดี่ยวออกติดกับลำต้นแบบสลับใบ รูปไข่ ขอบขนาน ปลายเรียว โคนใบมน ออกดอกตามซอกโคน ก้านใบ สรรพคุณ รากแห้ง แก้ไข้ได้ทุกชนิดค่ะ
สี่ ฝิ่น ลักษณะวิสัยฝิ่นนั้นเป็นไม้ล้มลุกลักษณะเด่นนั้นลำต้นตั้งตรงใบเดี่ยวเรียงสลับกันรูปขอบขนานโคนใบเว้าขอบใบเป็นคลื่นดอกเป็นดอกเดี่ยวอยู่บริเวณปลายลำต้นสรรพคุณเปลือกต้นมีรสขมร้อนฝาดเมาแก้ลมและโลหิตแก้ปวดเส้นเอ็นคุมธาตุแก้ท้องร่วงแก้บิดปวดเบ่งแก้ลงแดงแก้อาเจียนแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายยางฝิ่นนั้นมีรสเมาเบื่อทำให้คลื่นไส้และอาเจียนได้ครับตำรับยาสมุดข่อยวัดเจริญพจน์ตอนที่ห้าตำรับยาแก้ฝีดาษขนานที่หนึ่งจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับทางหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการสอนภาษาไทยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครราชสีมาขอขอบพระคุณพระครูสุทธิปุญญากรเจ้าอาวาสวัดเจริญพจน์ผู้ให้ความอนุเคราะห์ตำรับยาสมุดข่อยเพื่อศึกษาเรียนรู้และถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้ครับพบกับตำรับยาสมุดข่อยวัดเจริญพจน์ตอนที่หกตำรับยาแก้ฝีดาษขนานที่สองในโอกาสต่อไปครับ
สงบสงัดศรัทธารักเป็นสักขี พระปิยมหาราชแห่งวงจักรี ผู้บดีสร้างสรรค์ในทางธรรม ครุศาสตร์มจรนามพ่อนี้